วัดบวรนิเวศวิหาร อันนี้ก็เป็นมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอร่อยร้อยเดียวครับ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปอิ่มอร่อยนะครับได้แค่ราคา 100 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมนะครับคงเคยรับประทานปาท่องโก๋กันถูกไหมล่ะฮะ และถ้าผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาร้านปาท่องโก๋ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่น่าสนใจบริเวณแยกบางลำพูแห่งนี้ฮะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับปาท่องโก๋มากๆวันนี้ครับผมอยู่ที่ร้านปาท่องโก๋จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาลองดูกันว่าเมนูปาท่องโก๋ย่างตรงนี้นะฮะจะสามารถนำไปทำเมนูหวานและเมนูคาวได้อย่างไร ผมนัดพี่ตันหยงไว้ที่ร้านและเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าไปที่ร้านปาท่องโก๋กันเลยไปฮะ โอ้นี่นะฮะผมอยู่ที่บริเวณแยกบางลำพูแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปบริเวณร้าน ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากฮะ โอ้โหร้อนมากเลย นี่ฮะเป็นร้านปาท่องโก๋เนี่ยผมถึงแล้ว โหดูเมนูหน้าร้านมัน เป็นปาท่องโก๋นะฮะ นี่เป็นปาท่องโก๋ย่างครับอันนี้มี ไอติมด้วยโหมีเมนูเกี่ยวกับปาท่องโก๋เยอะแยะมากมายเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่านะครับรวมถึงไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่า ว่าจะมีเมนูปาท่องโก๋ให้เราได้รับประทานอะไรกันบ้างมาดู ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในร้านปาท่องโก๋เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วเหมือนกันก่อนอื่นเนี่ยผมสวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเฮียตั๊กใช่ไหมฮะพี่ตันหยงสวัสดีครับเรานัดกันที่นี่เลยเนาะ
ครับ
นัดกันที่นี่
ครับ
วันนี้
พี่รอที่นี่แล้ว
วันนี้อยู่กับเฮียตั๊กแล้วด้วย
ครับ
คุณผู้ชมคงตกใจนะครับเมนูเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาให้เฮียตั๊กเนี่ยไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นเมนูอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นครับเฮียตั๊กครับ
ครับ
ผมอยากทราบครับว่าร้านปาท่องโก๋ทำไมถึงชื่อร้านปาท่องโก๋
ชื่อร้านปาท่องโก๋เนี่ยมันมาเป็นสามรุ่นแล้ว มันเป็นเริ่มแรกทีเราใช้ชื่อว่าปาท่องโก๋โต้รุ่ง เพราะว่าเราทำปาท่องโก๋ตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงเช้า ในสมัยเมื่อก่อนปี2495ประมาณ นะ
โอ้
2495ประมาณก็จะส่งปาท่องโก๋ไปตามร้านกาแฟทั่วไป
ครับ
นะเราก็จะทอดตั้งแต่5 โมงเเย็นจนถึงเช้า แล้วก็จะไปส่งตามร้านกาแฟ ส่งปากคลองตลาด ส่งเยาวราช ส่งตามร้านกาแฟทั่วไป ซึ่งเป็นวัฒนธรรมในการกินกาแฟตอนเช้า
อ่า
นะเสร็จแล้ว วันเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีสนามหลวง
ครับ
ซึ่งก็คือจตุจักรของเด็กรุ่นใหม่ในปัจจุบัน เพราะว่าสนามหลวงย้ายไปเป็นจตุจักร เราก็จะเป็น คนเดียวที่ส่งในสนามหลวงทั้งหมด
อืม
ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะฮะเราก็จะต้องทอดตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงเช้าทุกวัน เสร็จสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีแต่การกินปาท่องโก๋กับกาแฟ
อืม
พอกินกาแฟพอพัฒนากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ เราก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นปาท่องโก๋เสวย
อืมอันนี้ชื่อสองแล้ว
เปลี่ยนชื่อ ชื่อที่สอง
ครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นปาท่องโก๋เสวยปุ๊บเราก็เพิ่มเครื่องจิ้ม มีสังขยามาจิ้มเพื่อให้เราขายได้เพิ่มขึ้น คือเพิ่มยอดขาย
อ่า
แทนที่จะกินปาท่องโก๋เปล่าๆโดยที่ไม่มีอะไรจิ้มเลย ก็มีสังขยา มีนม มีอะไรเนี่ยมาจิ้มซะ
พัฒนาเพิ่มขึ้นมา
พัฒนาเพิ่มขึ้น เปลี่ยนแพ็กเกจจากเดิมทีที่จากที่พวกหนูยังไม่เคยเกิดเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ถุงหนังสือพิมพ์แล้วใช้เชือกกล้วยผูกเวลาส่งของ แล้วก็ซื้อเท่าไหร่เนี่ยก็จะใช้ถุงหนังสือพิมพ์หยิบแล้วก็ใช้เชือกกล้วยผูกแล้วก็ส่งกันนะสมัยก่อนก็กลายมาเป็นถุงสีน้ำตาล
อ่า
ซึ่งเราเป็นเจ้าแรก ในกรุงเทพที่ใช้ถุงสีน้ำตาล
เจ้าแรก
โดยมีโลโก้ชื่อเป็นชื่อเปลี่ยนละเป็นปาท่องโก๋เสวย
อันนี้คือชื่อที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ
ชื่อที่สอง จนมาถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งของพวกนี้มันอยู่ในหัวเราอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเราอยากจะทำปาท่องโก๋เนี่ยเป็นร้านนั่งกินชิลๆแล้วก็เหมือนกับยกระดับปาท่องโก๋ของตัวเราเองขึ้นมา
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงโจทย์แล้วเราจะทำยังไงให้มันขึ้นมา ให้มันทัดเทียมกับเขา เราก็ต้องมีอย่างเคยส่งปาท่องโก๋อยู่ในโรงงานไอติมเข้าปาท่องโก๋ไปใส่ไอติม มันอร่อยมาก
อ่า
ก็จำใส่ใจมาว่าวันหนึ่งจะต้องทำปาท่องโก๋ไอติมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็พอมาถึงได้จังหวะตรงนี้15 ปี ร้านนี้ตั้งมา15 ปีแล้ว ก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อปาท่องโก๋คาเฟ่
ตั้งมา15 ปีคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ
เป็นรุ่นืที่ 3ก็คือปาท่องโก๋คาเฟ่เป็นชื่อที่3แล้ว
ม
ดังนั้นปาท่องโก๋โต้รุ่งปาท่องโก๋เสวยคือเรา แล้วก็คือปาท่องโก๋คาเฟ่คือเราทั้งหมด
เราทั้งหมด
ครับปาท่องโก๋เสวยทั้งหมดคือผม เท่านั้นเอง แล้วก็เราก็จับมาดัดแปลงมาผสมกับวัตถุดิบภายในร้านเรา
อืม
ใส่เครื่องทะเล ใส่เครื่องยำไปเป็นปาท่องโก๋ยำ
อ่า
ใส่น้ำพริกเผาใส่นมไปใส่หมูเส้นกรอบไปเป็นปาท่องโก๋หมูเส้น แล้วยังมีปาท่องโก๋สังขยาเหมือน original เหมือนดั้งเดิมก็ยังมี แล้วก็เป็นปาท่องโก๋ไอศกรีม แต่เราเพิ่มความอร่อยขึ้นมาอีก เพราะว่าโภชนาการของคนรุ่นใหม่เริ่มกลัวเรื่องน้ำมัน
อืมอืมอืมใช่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 อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ใช่ไหม พอโภชนาการรุ่นใหม่กลัวน้ำมันปุ๊บเราก็มา lean ซะมาย่างขึ้น มันก็เป็นความคิดของคนรุ่นเก่าอีก พอย่างไปปุ๊บเนี่ยรสชาติปาท่องโก๋ก็ยิ่งเปลี่ยนขึ้นไปอีก
อืม อ่า
มันจะอร่อยขึ้นน้ำมันน้อยและหอมและกรอบ แล้วเวลามาผสมกับไอศกรีม หรือก็ราดด้วยสังขยาหรือนมหรือ
อ่า
ช็อกโกแลตอะไร มันก็ยิ่งเพิ่
รสชาติเปลี่ยน
มรสชาติขึ้นมาอีก มันสามารถทำให้ มีทางเลือกสำหรับคนที่จะทานปาท่องโก๋ได้เยอะขึ้น
อืม
ไม่ใช่มีอย่างเดียวครับ
คืออย่างสมมุติ คืออย่างสมมุติว่า
ครับ
ถ้าปาท่องโก๋ตามท้องตลาดที่เราได้เห็นกันก็คือจะทอดและอมน้ำมันถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
การย่าง
ครับ
เมื่อกี้อย่างที่เฮียบอกก็คือการรีดน้ำมันออก
ใช่
และจะเพิ่มเหมือนกลุ่ม target ให้มารับประทานได้มากขึ้น
ใช่ ใช่คือสามารถเพิ่มเวลาในการทานปาท่องโก๋
อ่า
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนทานปาท่องโก๋เลย9 โมงเช้าเนี่ยไอ้นี่ตลก
ครับผม
ไอ้นี่มันตลกแล้ว
เออ
ไอ้นี่ตลกแล้วกินปาท่องโก๋ตอน10 โมง
มันต้องกินเช้าอย่างเดียว
ต้องกินเช้ากับกาแฟพอเลย10
อ่าครับ
โมงแล้วไอ้นี่ตลกแล้ว
<laughs>
ไอ้นี่กระเหลี่ยงตกดอยแล้ว
ครับผม
ไม่เคย
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่แล้วเราก็มาปรับจะ ให้ไม่มีเรื่องเวลา
เออ
มาเป็น ข้อขีดคั่น
อ่า
ใช่ไหมสามารถทานปาท่องโก๋ได้ตลอดเวลาคุณอยากจะทานตอนเย็นตอนเช้าตอนไหนทานได้ทั้งนั้น ทำให้มันไม่เคอะเขิน
ไม่
ครับ
และอย่างเมนูอาหารบ้างเลยฮะ
ครับ
ร้านเฮียเนี่ยมีเมนูอาหารที่ประกอบด้วยปาท่องโก๋นี่ มีอะไรบ้างฮะ
ปาท่องโก๋นี่มันสามารถจะมาดัดแปลงและประกอบได้
อ่าฮะ
เป็นปาท่องโก๋ยำ
อันนี้ปาท่องโก๋ยำ
นะฮะ ปาท่องโก๋หมูเส้นนะครับแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นปาท่องโก๋สังขยา
อ่า
นะฮะแล้วก็ปาท่องโก๋ไอศกรีมนะครับเดี๋ยวปาท่องโก๋สังขยาปาท่องโก๋ไอศกรีมเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ตอนท้ายๆ
อืม อ่า
นะ
อันนี้เป็นอันนี้พูดถึงเมนูบนโต๊ะอาหารก่อนเลยดีกว่าแล้วกันอันนี้เป็นเมนูที่หลายๆท่าน
ครับ มีขายประจำร้าน
อ่า หลายๆท่านก็เป็นเมนูยอดฮิตไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ จะเป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำนะฮะบะหมี่ไก่อบ
อ่า ครับผม
สูตรนี้หายไปแล้วเกือบ100 ปี
โอ้โห
ครับสมัยตลาดยอดตอนที่ยังไม่โดนไฟไหม้ ฮะ
โอ้โห
สูตรนี้เป็นสูตรเก่าแก่เดิมทีเข้าไปย่างแล้วขายแต่เรานำมาอบแล้วก็มีน้ำแล้วก็มาราดกับบะหมี่ก็ได้จะเป็นข้าวก็ได้เรามาดัดแปลง
มาอบ จะกินกับข้าวก็ได้
ครับ ครับมันจะมีเครื่องเทศซึ่งไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา
อ่าโอเคครับ
คนละแบบกันในการย่างนะ
อันนี้ก็เป็น
แล้วนี่ เป็นสูตรทีเด็ดก็คือต้มยำของเรา
อันนี้ก่อน ต้มยำ
ต้มยำแห้งต้มยำน้ำเครื่องทะเลจะเป็นหมูแดงหมูกรอบจะเปลี่ยนคือในร้านของเราวัตถุดิบเราสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้อยากจะทานเป็นไงเอาหมูเส้นไปใส่เอาอะไรไปใส่แล้วแต่คนชอบ
ไออย่างสมมติผมมาเนี่ยผมอยากเอาอันนู้นมาใส่อันนี้ได้ไหม
ครับ ได้หมดได้หมดได้หมด
เอาได้ด้วย คือให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ
อร่อย
create เมนูได้เองด้วย
create ได้เองอยากจะทานอะไร create ได้เองหมด
รู้ถือว่าแปลกนะ
ครับ
รู้ถือว่าแปลกนะร้านนี้
จะเป็นไข่ต้มกับ หมูสับไข่ต้มกับหมูกรอบหมูแดงอะไรได้หมดทั้งนั้น
ก็ปาท่องโก๋นี่สามารถทานกับของคาวแล้วก็ทานของห้วานได้เหมือนกัน
ได ได้ครับใช่ครับ
ก็
ปาท่องโก๋นี่สามารถ create ทำเป็น ดัดแปลงกินได้หมดแทบทุกอย่างอันนี้มันแค่เริ่มต้นกว่าเริ่มต้น
เอาทางด้าน
ครับ
ราคากันบ้างคุณผู้ชมสงสัยอาจจะสงสัยนะครับเกี่ยวกับราคาว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างพี่ตันหยงเลยเริ่มแต่แรกเลยครับผม
ครับ
นี่ค่ะเมนูแรก
60 บาททั้งหมดเลยครับ
60 บาททั้งหมด
10บาท
ครับ
คือไม่ต้องไล่เรียงเลย
ไม่ต้องไล่เรียง60 บาททั้งหมด
เฮ้ยคือถูกมากๆนะและเยอะมากนะฮะ
นะครับ
ใช่แต่ละอย่าง
คือต้องบอกก่อนเลย
ครับก็ใน
อันนู้นจะเป็นปาท่องโก๋ยำ
ใช่
โกยำ
มีเครื่องทะเลมีกุ้งเราใช้ชีแฮนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
เราไม่ได้ใช้กุ้งแช่เย็น
ไม่ใช่กุ้งแช่เย็น
เราใช้กุ้งชีแฮงั้นเอาความอร่อยของกุ้งชีแฮเนี่ยมันจะอร่อยกว่ากุ้งแช่เย็น
จะกรอบจะหวาน
จะอร่อยเป็นธรรมชาติแล้วก็
จะสด
จะดีกว่ากุ้งขาว
อ๋อ
ผมกล้าท้าว่าภัตตาคารบางภัตตาคารยังไม่กล้าใช้แบบ
อ้าวเลยเอาดิ
ในราคาขนาด
ครับผมในราคาแค่60 บาทแต่ว่ามันเยอะมากๆนะ
ครับ ใช่
แล้วก็จะเป็นอันนู้นก็เป็นเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งน้ำ
อันนี้จะเป็นข้าวหมูกรอบอย่างที่
กับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบทุกอย่างรวมมิตร
หมูแดงหมูกรอบก็จะมีเหมือนกัน
อันนี้เป็นปาท่องโก๋หมูเส้นซึ่งเรานำมา create ใหม่นะฮะ
ปาท่องโก๋หมูเส้นอันนี้นี่ น่ากินมากครับคุณผู้ชมครับอันนี้ฮะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งกับน้ำนะฮะ
รอบหนึ่ง ต้มยำแห้ง
ครับผม แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นข้าว
ครับ
บะหมี่
บะหมี่ไก่อบสูตร
ไก่อบ
ดั้งเดิมสูตรใหม่นะฮะ
แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าที่ร้านของเฮียเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะฮะยังมีเมนูอีกหลาย
ใช่
ครับ
หลายอย่างมากๆ
จะเป็นเมนูของหวาน
ของหวาน
นะฮะแล้วก็จะเป็นกาแฟ เป็นชา กาแฟเราก็ชงเองชาเราก็ชงเองแล้วก็จะมี กาแฟอีกตัวหนึ่ง ซึ่งพวกหนูยังไม่เคยรู้จัก
<laughs> ครับ
<laughs> เกิดไม่ทันป่ะคะ
นั่นไม่น่ารู้จักไม่น่ารู้จัก
ใช่ มันร้านนี้มันเขาสมัยก่อนเนี่ย ที่ผมไปส่งปาท่องโก๋ เขาขายดีมาก เขาจะใช้โอเลี้ยงกับนมสด แล้วโรยด้วยน้ำแดง
กินกับปาท่องโก๋ฮะ อุ้ยแปลกนะ
โรยด้วยน้ำแดง
ครับ
กับกาแฟแล้วก็โรยด้วยน้ำแดงเงี้ยเหรอคะ
ครับ นะเดี๋ยวจะเอาออกมาโชว์เลย
แปลกเหมือนกัน
แปลกแปลก
นะ แล้วก็
รสชาติตัดกัน
ครับนะ เดี๋ยวก็จะเป็นชานม
ครับผม
แล้วก็ชาสังขยานมสังขยา ไอ้ที่เราไม่ใช้ครีมก็คือ ใช้วัตถุดิบในร้านเรา
อ่า
ดัดแปลงจากครีมมาเป็นครีมสังขยาแล้วก็โรยด้วยนม
อ่า
ก็เป็นนมสังขยานมสดสังขยา แล้วก็ชานมสังขยาแล้วนมสดเราเนี่ยเป็นนมสดแบบโบราณอาบัง ที่สมัยก่อนเขาเรียกอาบัง
อ่าครับ
เขาเรียกอินเดียเขาเรียกนมบังนมอาบัง
อ่า มาบัง
นะแล้วมันจะเป็นสไตล์แบบนั้น จะไม่ใช่นมแบบรุ่นใหม่ นะฮะเดี๋ยวจะทำมาโชว์
ตอนหลังรายการเนาะ
นะ ได้
เอาเป็นในส่วนของการติดตามร้านเพจหรือว่าไลน์บ้างดีกว่าฮะมี Facebook มีต้องเข้าอะไรบ้างนะครับ
ช่องทางการติดต่อ
มันจะมีเว็บไซต์มันจะเป็น www นะฮะ patonggocafe.com
เอาอย่างนี้เลย
ครับ
คือขึ้นเลยปั๊บ
ตัวเลย
ครับตามตัวเลย
เป็นร้านเราเลย
www.patonggocafe.com แล้วในนั้นก็จะมีรายละเอียดของอาหารนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่เยอะเท่าที่เราโชว์วันนี้ นะ
คือก่อนมาเนี่ยผมและทีมงานเนี่ยได้เหมือนค้นหาข้อมูล
ครับ
คนรีวิวเยอะมากร้านนี้คนรีวิวเยอะมากว่าโอ้ยโหสุดยอด
จริงเหรอ
ค่ะ
ร้านอาหารรสชาติโอเคมากอะไรอย่างนี้
คือของเรารับได้ทุกระดับ
อ่า
คุณมีเงิน100ก็เข้ามาทานได้
อ่า
คือ60น้ำ30 90 แล้วแต่
ไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงร้อยด้วย
ครับ แล้วแต่ได้ทุกระดับ เราสามารถบริการได้ทั้งหมด และคิดว่าในระดับ100 บาทถ้ามาทานร้านเราอิ่ม
อิ่มแน่นอน
แล้วก็ร้านเราเนี่ยเป็นที่นิยมของพวกนักท่องเที่ยวตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
เมื่อกี้มีโต๊ะหนึ่งเพิ่งไปเมื่อกี้
เพราะในเรื่อง ครับ
นักท่องเที่ยวเลย
มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยจีนฝรั่ง ส่วนมากนี่ตอนนี้มานั่ง ปักหมุดมานั่งกินร้านเราเยอะมากเพราะเขาเป็นลักษณะเหมือนกับปากต่อปากว่าร้านของเราเนี่ยราคา standard
โอ้ได้เลย
เหมือนกับคนไทยไม่มีราคาฝรั่งไม่มีราคาคนไทย
ท
ก็คือเหัมือนกันทั้งหมด
้งที่ เป็นดินแดนของฝรั่งเลยนะผมเห็นอยู่เยอะมาก
ครับ ครับแล้วก็พวกนี้จะรู้เร็วมากถ้าว่าร้านไหนที่ไม่ซื่อสัตย์กับเขาเนี่ยก็จะเป็นปากต่อปาก แล้วลูกค้าคนจีนเนี่ย ชอบที่นี่มาก เราได้ลูกค้าคนจีนกันตอนนี้ได้ลูกค้าฝรั่งเยอะ
นี่มันก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มาท่องเที่ยว
ครับ ใช่
วัดบวรนิเวศอาจจะพูดเลยง่ายๆร้านเปิดปิดกี่โมงครับแล้วว่าเปิดวันไหนบ้างฮะ
เปิด8 โมงเช้า
8 โมงเช้าปิด1
ปิดทุ่มหนึ่ง
ทุ่ม
ครับปิดทุกวันอังคารที่4สุดท้ายของเดือนวันเดียว
ปิดทุกวันที่
นะ อังคารที่
4 อังคารที่ 4 สุดท้ายของเดือน
4 อังคารสุดท้ายของเดือนนะ
ถ้าจำง่ายๆ
เบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านก็คือ 02 2819 754 ครับ
02 2819 754 ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทางข้างล่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
และในส่วน
อยากจะทำโอเลี้ยงโอชมพูซึ่งเราใช้ชื่อว่าโอชมพูมาโชว์ให้ดู กับ นมครีมสังขยาแล้วก็ ชานมสังขยาได้ทำน้ำมาโอชมพู โอชมพูชาหยา นมหยามาเอามาโชว์ให้ดูแล้วก็ทานดู
ขอได้ครับงั้นสุดท้ายฮะในส่วนของตำแหน่งร้านการเดินทางมั่งดีกว่ามายังไงฮะ
ครับ ครับ ร้านเราอยู่ตรงข้ามธนาคารกสิกรนะครับสาขาบางลำพูนะฮะ
นี่เลย บางลำพู
สังเกตง่ายๆใกล้กับวัดบวรนิเวศ
อันนี้แหละเป็นจุดสำคัญ
ครับอยู่หัวมุมตัด3แยก13 5ระหว่างถนนพระสุเมรุกับถนน13 5นะฮะเอาตรงไหนเป็นหลักก็ได้ครับร้าน เอาธนาคารกสิกรบางลำพูเป็นหลักเอาวัดบวรเป็นหลักก็ได้แล้วถามคนแถวนี้เขาจะรู้จัก
มาปั๊บเห็นทันทีเลยครับผมมันอยู่ตรงหัวแยกพอดี
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
และเห็นชื่อร้านหลาเลยฮะ
หน้าร้านจะมี ชื่อร้านใหญ่ใช่ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
แล้วก็มีหลายอย่าง อย่างนั้นเอาปาท่องโก๋มาโชว์ด้วย
โอเคครับอย่างนั้น วันนี้น่าจะครบถ้วนกระบวนความในส่วนของ ที่มาของร้านรวมถึงเมนูตรงนี้แล้วนะครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวผม
ครับ เดี๋ยวต้องเอานั้นมาโชว์หน่อย น้ำมาโชว์
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผม ขออนุญาตขอบคุณเฮียก่อน
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณเฮียตาก่อนครับผม
ครับ
ครับ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยใส่สังขยาด้วยโคตรโหดเลย
อันนี้ใส่สังขยา
เฮ้ยคุณผู้ชมครับนี่ใส่สังขยาไปด้วยครับไม่ใช่มาเล่นๆ
ใช่ค่ะนี่เลย
ตอนแรกผมนึกว่าแล้วช่องครับไม่ใช่ฮะ
สังขยาโรย
สังขยาครับนี่เป็นไงครับเฮีย อันนี้คือน้ำแดงใช่ไหมฮะ
ครับนี่แหละ
เฮ้ย เท่ว่ะ
ตัว
พี่หยงลองก่อนเลยฮะเอาเรื่อง
เดี๋ยวจะลองให้ดูกันนะคะ
ในความน้ำก่อนเลย น่ากินมากฮะ เป็นไงบ้างฮะ
มันมีความสังขยาอยู่ด้วยกับชาเย็นไง
มันมีกลิ่นหอมของใบเตยและกลิ่นหอมของนมแล้วก็ชาซึ่งเราใช้ชาของเราเอง
ใช่ค่ะใบเตย
เดี๋ยวผมมั่งอันนี้มีน้ำแดงลงไปด้วย
ใบเตยชา น้ำแดงน้ำแดงข้างบน
น้ำแดงนี่ มันจะมีรสชาติ
ความหอมของกาแฟแล้วก็นม
กาแฟแล้วก็นม เฮ้ยโอเคว่ะ
และนี่
มันมีกลิ่นของน้ำแดงครับคุณผู้ชมครับโอเคว่ะ
น้ำแดง
อันนี้อีกอย่าง
มันไม่ได้เข้มซะทีเดียวเลยนะมันไม่ใช่กาแฟที่เข้มเลยนะ
มันเหมือนกับเอกลักษณ์ของที่ร้าน
มันทานได้ครับคุณผู้ชมครับโอเคว่ะ
ทานได้ทุกคนค่ะ
ใส่น้ำแดงไปแล้วมันหอมมากครับอันนี้จะเป็นนม
นมกับครีม
นม
พี่หยงลอง
ครีมสังขยา
สังขยา
ดีกว่า
เอาได้ได้ได้
พี่หยงมีสายสังขยาอยู่แล้ว
ได้ได้เดี๋ยวขออนุญาตใช้หลอดเดิมแล้วกันนะคะ
จัดไปครับ อันนี้จะเป็นนม นมสดใช่ไหมฮะ
ใช่
นมสดสังขยา
ใช่นมสดสูตรโบราณเลย
สูตรโบราณ
ต้องคนก่อน
ครับ
<laughs> ต้องคนก่อน
เฮ้ยแต่มันหอม
สมัยก่อนเขาเรียกนมอบัง
นมอาบัง
นมมาบัง
เด็กรุ่นใหม่คงไม่รู้จักอบังมั้ง
ผมรู้จักอย่างเดียวคือบางขายโรตีครับผมนะเอาปัจจุบันนะฮะ
นั่นแหละ
นม
เป็นไงฮะ
มันจะมีรสชาติของความนมแล้วก็ความหวานของสังขยา
คือนมเนี่ยอร่อยอยู่แล้วและ
ใช่อร่อยแล้วตัดกับความหวานใช่ค่ะ
รสชาติของสังขยา เด่นขึ้นมาเลย
เด่นขึ้นมาเลย
โอเคในส่วนของน้ำเนี่ยโอ้โหผ่านแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปรับประทานกันต่อแล้วว่าจะเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ผมและพี่ตันหยงและทีมงานเนี่ย รับประทานของคาวไปแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นไปเนี่ยมีเมนูเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
เยอะมากเลย
6-7 อย่าง
ใช่ค่ะ
กินกันไม่หวัดไม่ไหวนะแต่หมดไง
หมดหมด
เพราะ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้ก็มีเมนูหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวกับปาท่องโก๋ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และนี่เนี่ยข้างหน้าเรานี่ก็ปาท่องโก๋นะ
ปลาท่องโกของหวานใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูของหวานแล้ว
อันนี้เป็นของหวานแล้ว อันนั้นเป็นอะไรบ้างฮะพี่หยง
อันนี้เป็นเมนูปาท่องโก๋สังขยานะคะ
มีมะพร้าวด้วยนะ
มีมะพร้าวโรยข้างหน้าด้วย
นี่น่ากินมากๆครับส่วนอีกทางอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นปาท่องโก๋ไอศกรีม
ไอศครีม
นะครับผมถ้าให้ผมเดาเนี่ยจะเป็นวานิลา
วานิลาใช่ค่ะ
ลองดูไหมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เอาแหละพี่หยงก่อนเลย
มาเลยค่ะ อ่ะอย่างแรกสังขยาก่อนแล้วกัน
เอาสังขยาก่อน
นี่
คือน่ากินนะ
จะเห็นได้ว่ามีมะพร้าวข้างบนด้วยนะคะมี
อันนี้คือเป็นของหวานแล้วนะ เมื่อกี้นี่ของคาวของคาวก็มีเหมือนกันปาท่องโก๋ กินไปแล้วยำปาท่องโก๋ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวผมลองบ้าง ลองบ้างอันนี้นะฮะ
ลองเวลาไปย่างแล้วมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในกรอบนอก
ใช่กรอบจริง
ครับผม
นุ่มในครับ
กรอบนอกนุ่มในนะครับสำหรับปาท่องโก๋ที่นี่นะ ไม่ใช่ทอดนะเอาไปย่างด้วยแล้วก็เอามาราดสังขยานะฮะเดี๋ยวลองดู คืออร่อย
กรอบกรอบนอกนุ่มในใช่
กรอบครับผม ใช่
กรอบมาก เวลาเคี้ยวดังกรุบๆเลย
ต้อง คือต้องบอกเมื่อกี้เนี่ย
อะไรกันดีครับ
ก่อนสัมภาษณ์คืออาหารมาก่อนแล้ว
ค่ะใช่
เราสัมภาษณ์ไปนี่โคตรนานเลยนะ
นานนะ
กลับมาทานกรอบอยู่
ยังกรอบเหมือนเดิม
สุดยอดเลย
มาอย่างที่สอง
อย่างที่สอง
ไอศครีมปาท่องโก๋
ไอศครีมปาท่องโก๋ อ่ะ ผมนี่อิ่มมากเลยเมื่อกี้นี่จัดไปซะเยอะเลย
จ้ะ ตัดตัดตัดนี่ นี่คุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่น้ำลายไหลกันแล้ว <laughs> ต้องลองมาก
ต้องลองมาผมบอกเลย
นี่ตัดได้ง่ายมากเลยค่ะ
มันไม่ได้แข็งนะ
ไม่แข็งเลยค่ะได้ค่ะ
กรอบ
ตัดด้วยกันได้ นี
ก็เอาไอศครีมยัดลงไป
่
นี่ฮะ
นี่นะคะนี่นะคะ
มันมีวิธีทานนะ
มีวิธีทานด้วย
มันมีวิธีทานหน่อย ให้อร่อยขึ้น
ช้อนส้อมเลย แล้วเอาปาท่องโก๋ใส่เข้าไปตรงกลางใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ครับผม เป็นวิธีการทาน ปาท่องโก๋ไอศครีมนะฮะอย่างถูกวิธี เป็นไงฮะ
อ่ะ
นี
ผู้ชายไม่ป้อนหรอก
่ <laughs> โอ้โหเป็นไงฮะ
กรอบมากค่ะ
แล้วว่ามันจะมีไอศกรีมลงไปปุ๊บเนี่ย feel ของปาท่องโก๋ก็จะเปลี่ยนอีกแบบเนี่ย ต้องลองแล้วจะได้บรรยายได้ถ้าไม่ลองบรรยายไม่ได้
ต้องลองละ ลองดูบ้าง ผมทำแบบเมื่อกี้แบบที่เฮียเขาบอกเลย
ปกติการกินไอศครีมเราจะกินแบบโคนแป้งโคนแต่เรากินกับปาท่องโก๋ มันจะแตกต่างกันแต่ว่าจะกรอบเหมือนกันเลย
กลางวะ ลองดู มันไม่มีตรงกลางอ่ะ นี่มัน
อ้าว
มีตรงกลางนี่มันเอ๊ะจิรากรหรือเปล่า
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแค่นี้แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวผมลองดู มันก็ยังกรอบอยู่
กรอบอยู่ค่ะ
แม้ว่ามันโรยไอติมมันก็ยังกรอบอยู่ ว่าโอเคเหมือนกัน
กลางเหมือนกันวานิลา
วานิลา โอเคครับสำหรับเมนูนี้ก็ผมว่าให้ผ่านเหมือนกันฮะ มานี่เราเสร็จแล้วอิ่มเลย
แล้วอิ่มมากค่ะ
คุณผู้ชมครับ เราอิ่มไปที่เรียบร้อย
ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าเมนูที่พวกเรากินกันไปวันนี้เนี่ยโอ้โหแม่งนับไม่ถ้วนเลยนะ
น้ำเดือนเยอะมากเลยค่ะเมนูปาท่องโก๋ล้วนๆเลย
ของคาวด้วยเมื่อกี้นี้เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูกรอบนะยำปาท่องโก๋
ค่ะ ปาท่องโก๋ยำปาท่องโก๋
ครับผมเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งแล้วก็บะหมี่ไก่อบ
และอะไรอีก บะหมี่ไก่อบ
ใช่ค่ะ
และไหนจะเมนูปาท่องโก๋ของหวานเมื่อกี้อีก
ของหวานใช่
นะครับรวมกับเมนูเครื่องดื่มอีก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแม่งแน่นมากเทปนี้แน่นนะ
วันนี้อาหารเยอะจริงๆ
โอ้เยอะมากครับคุณผู้ชมและ
ทั้งของคาวของหวานค่ะ
เรื่องรสชาติเป็นไง
อร่อยอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงต้องบอกว่าอร่อยที่สุดค่ะ
สุดๆมากเลยครับใครมาแถวย่านบางลำพูเนี่ยต้องมาร้านนี้ครับเรามาสรุปในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่า
ค่ะ ใช่ใช่อย่างละ 60ใช่ค่ะ
คือจำง่ายๆเลย เมนูของคาวเนี่ยจะเป็นเมนูละ60 บาทเมนูของหวานเมนูละ
ของหวาน 40 บาทเองค่ะ
ก็เป็น 100 ถูกไหม
เป็น 100ใช่
ชาเมื่อกี้
ค่ะ
เป็นแก้วละเท่าไหร่30 บาทคือถ้าสมมติบอกคุณผู้ชมง่ายๆนะครับถ้าคุณผู้ชมมากินเนี่ย1อย่างต่อน้ำ1แก้วเนี่ยยังไงก็ไม่เกิน
ไม่เกินใช่ค่ะ
100 และอิ่มด้วยที่สำคัญ
อิ่มมากใช่
และอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อยค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าร้านปาท่องโก๋ที่นี่ครับแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน
<laughs> ค่ะ
คือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจเนี่ยก็มากันได้
มากันได้ค่ะ
อยู่ที่ตรงไหนเอ่ย
ตรงข้ามวัดบวรนิเวศค่ะมองที่สังเกตง่ายๆเลยค่ะ
สังเกตง่ายคือวัดบวรนิเวศคือร้านเนี่ยอยู่ตรงหัวโค้งกันเลยทีเดียวเทปนี้นี่ผมบอกว่ามีความสุขมากๆในการกิน
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้นี่น่าจะต้องเวลาหมดเวลาอีกแล้วนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาถึง 21 EP แล้วอันนี้
21 แล้วใช่ค่ะ
21 EP แล้ว นะครับผมยังไงก็ฝากผลงานต่อๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมติดตามได้ทางช่อง
ค่ะ
New Lifestyle ที่นี่ที่เดียวนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้นะครับผมและพบกันใหม่ว่าครั้งหน้าผมจะไปอิ่มอร่อย100 บาทที่ไหน ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ